สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตี๋ยวพามากิน ยำข้าวปุ้นจ้ะ ได้ยินบ่จ้า มื้อนี้ยายเตี๋ยวพามากินยำข้าวปุ้น ยำข้าวปุ้นน้ำพริกปลาเผาเด้อจ้ะ เอ้ยน้ำพริกหมู ลืมไปจ้ะ น้ำพริกหมูน้ำพริกเผาหมูที่เฮ็ดเองลูกสาวเฮ็ดจ้ะ นี่ มาลองกินเบิ่งน้ำพริกกากหมู ผสมกันกับน้ำพริกไอ้หมูนี่แหละ น้ำพริกเผา มาจ้ะแซ่บๆกับยายเตี๋ยวจ้ะ วางซ้อนก่อน ใส่มือเลยได้จ้ะ ยำข้าวปุ้น มีหอดขิงกิงขิงด้วยจ้ะ <laughs> มาแซ่บแซ่บๆกับยายเตี๋ยว อืม แซ่บจ้ะ ไม่เคยกินจักเทื่อ น้ำพริกเผากากหมู เห็นบ่จ้ะ มื้อนี้อยู่บ้านพ่อใหญ่ผักลวก อืม เห็นบ่จ้ะ น้ำ ผักจานมันหน่อย อืมแซ่บ มาจากแซ่บๆน้ำกัน อืม บ่เคยกินอันยำข้าวปุ้นใส่น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา กากหมู แซ่บๆก็ยายเตี๋ยว
Was? Nicht im Auto.
อืม อืม อืมครับ อืม อืม ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา แซ่บจ้ะแซ่บมาเลยมากินนำกัน พ่อแม่พี่น้อง ยำใส่น้ำพริกเผา แซ่บคือกันจ้ะ อือหือพร้อมกันแล้วเนาะ อืม เอาหยังมาแลกก็บ่ยอม <laughs> แซ่บหลาย ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องลองเบิ่ง น้ำพริกเผากากหมู ถ้าผู้ใดอยาก ได้อยากสั่งก็สั่งมาได้จ้ะลูกสาวเฮ็ด ลูกสาวเฮ็ดเอง อืม อืมจ้ะ ให้เบิ่งอืม แซ่บจ้ะ กินข้าวกับข้าวสวยๆร้อนๆก็แซ่บ บ่เผ็ดแห้งพอดีพอดี อืม แซ่บจ้ะ นี่หลานมาแซวอีกแล้วมัน ไปส่งของกับพ่อใหญ่ เสาร์อาทิตย์ก็เลยมาบ้านพ่อใหญ่ <laughs> ทั้งเว้าทั้งกิน อืมแซ่บจ้ะ น้ำมันอยู่ข้างล่าง ลองไปเฮ็ดกินบ้างเด้อจ้ะ แซ่บ ผัก อืม คำใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำ มานั่งอยู่ครัวพ่อใหญ่ ครัวอยากรกนะเด้อจ้ะ บ่มีแม่บ้านอยู่นำ <laughs> มาแต่วันเสาร์อาทิตย์ ผักกาดลวก ผักนี่มันสองอาทิตย์แล้ว บ่สด มันลวกเอา แซ่บจ้ะ อืม ของมักยายเตียวข้าวปุ้น ขนมจีนขนมเส้นบ้านเฮานั่นล่ะ มักหลาย กินขิงนำ ป้องกันโคโรนา <laughs> ไปกับพ่อใหญ่เมื่อคืน ไปส่งของสต็อกโฮล์มบ่ลงจากรถ อดบ่ได้มาฮอด ปั๊มน้ำมันปวดเหี่ยว ถือน้ำไอ้ แอลกอฮอล์ลงไปนำ ป้องกันมาก่อน อืมแซ่บหลาย ลองไปเฮ็ดกินมั้งได้พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำพริก กากหมูน้ำพริกเผากากหมูก็สั่งได้ แค่มาสั่งได้น้ำยายเตียว ส่งไปรษณีย์ให้ ลูกสาวเฮ็ดแซ่บหลาย อืมกินมาจะได้เจียว กินบ่เบิดพี่น้องหลายเพิ่ม น้ำเส้นสองจับสองติวลวก สองจับลวก ใส่เบิดเลย ความหิว นี่แหละเนาะค่ะว่ากล้องเขาหน่อยค่ะแม่ แต่ตะบ่อิ่ม เฮ็ด เผ็ดขิงเด้อจ้ะ เฮ็ดเบิดเลยบัดนี้ก็อิ่ม เผ็ดขิงจ้ะ ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายเตียวนะเด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ที่เขียนมา เป็น เอฟ ซี ใน YouTube ก็ได้โอ้ยยายเตียวก็ เว้าผิดเว้าถูก จ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้าหวัดดีจ้าพ้อกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ยายเตียวนะเด้อจ้าหวัดดีจ้า